กลับมาในช่วงที่สองครับของคิวทอง OnTv นะครับสนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะครับ
ครับแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็ ใช่ครับผมนะฮะช่วงนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์ต่างๆโดยที่ จากเนี้ยนะฮะ จบช่วงนี้ไปเราจะมีคุณศักดามาตอนนี้คุณศักดาเนี่ยกำลังติวเด็กต่อนะเพื่อจะไปซีเกมก็เลยให้เราเนี่ยมาเล่าขานตำนานคิวก่อนครับในช่วงนี้ครับเล่าขานตำนานคิวครับ
ใช่ ครับ
เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย เอาละครับที่ท่านเห็นเนี่ย อนาคตข้างหน้ามาเล่าแน่นอนโดยเฉพาะคนแรกที่แทงเนี่ย
ครับ
สุดยอดมากใช่ครับ
สตีเฟนเฮนรี่แชมป์โลกเจ็ดสมัยนะครับชาวสกอตแลนด์นั่นเองนะครับ
ยอดสุดยอดนะฮะ ครับผม
เจ้าของฉายา
วันนี้
มัจจุราชผมทอง
ครับตอนนี้เลิกไปแล้วนะครับแล้วก็เป็น commentator อยู่ส่วน
ครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงสนุกเกอร์หญิงนะครับที่เป็นประวัติศาสตร์ต้องพูดถึงสนุกเกอร์เนี่ย บก.จุ้ยต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เราเคยหวังกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนนี้
ใช่ ใช่ครับก็เมื่อครั้งที่เอเชียนดอเกมที่เวียดนามเนี่ยเราหวังกับน้องนัทสันธนีใจซื่อกุลนะครับต้องบอกเป็นนักสนุกเกอร์หญิงคน
นะฮะ ครับผม
แรกที่มีโอกาสที่จะเข้าไปลุ้นถึงเหรียญทองนะครับโดยเฉพาะเราเข้าไปได้ถึงรอบชิงชนะเลิศกับนักกีฬาจีนแต่เราก็ได้เป็นแค่เหรียญเงินนะครับ
อืม ครับ ใช่ครับนัดก็ได้เหรียญเงินที่ มาเก๊านะฮะโดนไบซูชิงแต่ตอนนั้นเนี่ย ชิงสิบห้าแดงนะครับ
ใช่
ไม่ใช่หกแดงแบบในปัจจุบันนะฮะ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่า มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้กีฬาสนุกเกอร์หกแดงเนี่ย
อืม
มันเริ่มจะเติบโต
ครับ
นะครับเพราะว่าด้วยความคิดของ ท่านนายกสมาคม
ครับผม
นะครับคุณสินธุ พูนศิริวงศ์ที่คิดว่าเกมสนุกเกอร์เนี่ยมันสิบห้าแดงเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรที่มันหวือหวาตื่นเต้น
ผมผมว่าบางทีมันนานนะมันนานไป
ใช่นะครับก็เลยบอกว่าเอ้ยหันมาเล่นหกแดงไหมนะครับก็เลยมีแนวนโยบายเนี่ยนะครับจนไปถึง
อืม
เป็นทัวร์นาเมนต์การจัดเกมการแข่งขันหกแดงขึ้นครั้งแรกก็คือในการแข่งขันกีฬาซีเกม
ครับ อืม
ที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จนมาถึงเนี่ยตอนนี้
อืม
การแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกแล้วซึ่งไทยเราเนี่ยก็เป็นคนที่เริ่มในการจัดเหมือนกัน
ไประดับโลกแล้ว ใช่ครับ ครับ
นะครับ
ชิงแชมป์โลกเนี่ยเรายังไม่เคยได้นะครับแต่ว่าหกแดงในซีเกมเนี่ยเราได้จากนักกีฬาที่ว่าว่าวันนั้นนี่คนเชียร์เยอะมากโดยเฉพาะเจ้าหนี้ฮะตัวเล็กสำโรง
ครับ ใช่ครับ
<laughs> นักกีฬาที่มีเจ้าหนี้เชียร์เยอะที่สุดในประเทศไทย
ครับอยากให้ได้เหรียญทองเร็วๆอ่านะครับแต่
นะครับ <laughs> ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเด็กคนนี้ครับเจ้าของฉายาแอมร้อยคูหรือว่า
ครับ
แอม ที บี ซี อมรรัตน์อ่วมด้วงนะฮะ
อ่านะครับก็ต้องบอกว่าน้องแอมเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้า จะบอกว่าเล่าขานตำนานอาจจะเป็นตำนานนะเพราะว่า
เป็นตำนานครับ
เธอเนี่ยอาจจะเป็นตำนานที่ได้เหรียญทองคนแรกและอาจจะเป็นคนคนเดียวในเอเชียนอินดอร์เพราะว่าคือครั้งหน้าที่เติร์กเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย
คนเดียว <laughs> อืม
มันก็จะจบไปไง
แล้วก็ไม่แน่ด้วยว่าจะได้หรือเปล่า
ถูกต้องนะครับ
นะครับนี่นะครับ
ซึ่งนี่ครับ น้องแอมร้อยคูนะครับก็คือเป็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ดีๆเนี่ย คือต้องบอกความเป็นมาของน้องแอมเนี่ยคือ มากับเพื่อน นะครับแล้วก็เดินขึ้นไปโต๊ะนี่ครับ
ใช่ครับ
ที บี ซี Snooker Center
คือต้องบอกว่าเธอน่ะอยู่ๆเดินไปดงเซียนได้ยังไงครับเด็กอายุสิบหกครับตอนนั้น
อ่า ครับ ก็ตอนนั้นเรียน กรุงเทพการบัญชี
กรุงเทพการบัญชีครับ
นะครับแล้วก็ไปกับเพื่อนนะครับแล้วก็ไปบอกว่าเนี่ยหนูอยากเล่นสนุกเกอร์ อยู่ดีหรือจะไปท้า สุริยาพัทยา
ครับ
เออ
นี่แหละครับแล้วก็เป็นเป็นแชมป์เฉยเลยนะครับ
ครับ
คือเธอเดินขึ้นไปแล้วก็บอกว่าหนูเนี่ยอยากจะเป็นนักกีฬาสนุกเกอร์อยากหาคุณครูมาสอน
ครับ
เอ่อแม่ให้เงินมา หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ซื้อคิวไปสี่พัน
ใช่ครับไปเจอโชคดีครับที่ไปเจออาจารย์หลังพัทยานะครับแล้วก็อาจารย์เป้าลาดยาแล้วก็สอนให้
ครับ อืม ครับอาจารย์หลังนี่ก็สุริยาสุวรรณสิงห์นะครับแล้วก็พี่เป้านี่ก็ธงชัยบุญยวี
นะฮะ ใช่ครับ ครับ
นะครับ
นะฮะนี่นะฮะ
ซึ่งซึ่งเมื่อกี้ก็เป็นบรรยากาศการเชิญธงนะครับ
แชมเปี้ยน
เหรียญทองของนักกีฬาไทยเรานะครับน้องแอมนะครับ
อืม ครับ ชนะชนะอึ้งออนยี่นะครับซึ่งเป็นแชมป์โลกสองสมัยนะครับปีสองพันสิบและสองพันสิบเอ็ดไม่ธรรมดานะครับ
ซึ่ง ครับ เป็นชาวฮ่องกงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาก็เป็นตัวเต็งนะในการที่จะคว้าเหรียญทองในรายการนี้เลยนะครับ
อืม ใช่ครับ ใช่ใช่แล้วก็เป็นคนที่เหน็บน้องจูนนะครับก็คือนิชาปฐมเอกมงคลเนี่ยอยู่หมัดเลยจริงๆเราหวังจากน้องจูนมากกว่าด้วยซ้ำไปนะฮะ
ครับ ใช่นะครับซึ่งต้องบอกว่าต้องดูอนาคตของน้องแอมต่อไปนะเพราะว่าจริงๆคือน้องแอมเนี่ยหลายคนไม่ได้มองนี่ครับคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่ประสิทธิ์ประสาท
อืม
ทุกๆอย่าง
อันซีนนี่คือครูคนล่าสุดครับครูคนที่หนึ่งร้อยหนึ่ง
นะครับ
<laughs> ถ่ายพิจิตร
<laughs> นี่ครับซึ่งโค้ชต่ายนะครับต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่เนี่ยสอนทุกอย่างทุกกลเม็ดนะครับ
ครับ
แล้วก็โอ้โหเนี่ยติวติวเข้มก่อนลงสนามนะครับบอกว่าเอถ้าลงไปอย่างนี้นะ
ครับ
จัดการเลยลูก นะ
คือเห็นเห็นหน้าอาจารย์ต่ายเนี่ยตอนนั้นเรานำอยู่ สองศูนย์ นะครับนี่จูนฮะตอนนั้นประสาทหลุดครับ
โอ้ดูฮะดูดู ดูผู้ตัดสินฮะคุณโย่งคุณโย่ง
<laughs> โย่งนายบอล
เรื่องในบอลนะครับนี่เป็นผู้ตัดสินของไทยที่ไปตัดสินที่
ครับ
เอเชียนอินดอร์ที่อินชอนด้วยนะครับ
ครับและดูอึ้งอันยี่นะครับเป็นนักสนุกเกอร์คนเดียวที่เอาพัดครับ มาพัดระหว่างที่คนอื่นกำลังแทงนะครับ
ครับนึกว่านางพระนางชูศรีเลยครับ
นึกอะไรเล่นงิ้ว <laughs> โอ้มันร้อนอะไรขนาดนั้นก็อยู่ห้องนะฮะ
คือจริงๆเนี่ยเขาตามมารยาทไม่ได้นะครับเพราะว่านักกีฬานักกีฬานั้นกำลังแทงอยู่คือบางทีเนี่ยพัดเนี่ย
แม่ ไม่ได้ครับ
มันไป เหมือนกับทำกิริยากับสายตาได้นะครับไปขวางหูขวางตาอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นกลยุทธ์หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าที่เธอพัดตอนนั้นเนี่ยเล่นกับน้องจูนนะนิชา
ใช่ครับพอเจอกับนัดชิงเจอแอมเนี่ย
นะครับ
พัดไม่ออกครับเพราะโดนแอมแทงแม่นมาก
อ่า ครับก็ต้องบอกว่านิ่งนะครับแล้วก็นี่ครับ
น็อกแล้วครับใกล้น็อกแล้วจริงๆถ้าตบชมพูนี้ลงไปหรือว่ากันให้มันดีกว่านี้
ครับ
นะจะได้ไม่ต้องเสียวกว่านี้
โอ้นี่นี่ลุ้นเสียวเลยเมื่อกี้คุณสุนทรเนี่ยรู้สึกนี่คือ
ตบลงไปเลยครับจะได้จบ <laughs> กันกันอยู่ประมาณสิบไม้นะครับ
ครับ
ตบให้เลย
เพราะว่าแต้มขาดนะครับหนึ่งสนุกเกอร์ด้วยนะครับแล้วเหลือแค่ชมพูกับดำนะครับ
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาประวัติศาสตร์นะครับหน้าหนึ่งของวงการสอยคิวเมืองไทย
ครับ
นะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่ สร้างความสุข
ครับ
ให้ได้อีกโดยเฉพาะในกีฬาซีเกม
ครับเดี๋ยวก็ลุ้นกันต่อแอมเนี่ยนะครับตอนที่พอมาซ้อมแล้วเนี่ยอาจารย์หลังพัทยาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาสอนได้สามเดือนครับพอหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์หลังต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อจะไปดูแลนักกีฬาไทย
ครับ อ่าครับ
ก็เลยต้องฝากไว้ที่ ที บี ซี นะฮะแล้วก็ฝากขอบคุณหลายๆคนคุณไก่ชุมพรนะฮะ
ไก่ชุมพร
แล้วก็อาจารย์เป้าลาดย่าแล้วก็โค้ชทั้งหมดอาจารย์กลุ่มดาวคะนองซึ่ง
คือผมว่าหมดเลยนักกีฬานั้นไม่ว่าเป็นลมสุรินทร์ไม่ว่าเป็นวัดหาดใหญ่นะครับ
จ่ายตังค์ครับ อืม สอนหมด อืม
เนี่ยอาจารย์กลุ่มอาจารย์กลุ่มก็มีส่วนเพราะอาจารย์กลุ่มนี่มันสึกจะดูแล้วก็ดูเรื่องของเหลี่ยมแก้ให้ด้วยนะครับการแก้สนุกเกอร์เพราะว่าอาจารย์กลุ่มนั้นเป็นคนหนึ่งที่เป็นกูรูในเรื่องของกีฬาบิลเลียดแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น
อาจารย์กลุ่มครับใช่ครับ ใช่ อืม ใช่
นักกีฬาที่อยู่ในยุคของอาจารย์ตึก
ใช่รุ่นเก่านะฮะ
โคราชรุ่นเก่านะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเวลาที่แอมออกคิวเนี่ยมันจะออกแบบ อะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วมันเหมือนการผสมผสานกันมีครูเนี่ยก็ถึงได้เรียกว่าร้อยครูจริงๆนะฮะแล้วก็จากนั้นมาได้อาจารย์ต่ายคนสุดท้ายเนี่ยมาซ้อมที่ศูนย์ฝึกที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหนึ่งเดือนก่อนไปนะฮะเป็นการติวโดยเฉพาะการเน้นลูกตบแล้วก็ลูกกันเท่านั้นเองเพราะลูกลูกเกมเนี่ยต้องสอนยังไม่ได้ครับเพราะคุณต้องสามารถเล่นสนุกคุณต้องคิดเองด้วย
ใช่ ครับ ใช่ นะครับ ใช่ ถูกต้องนะครับแล้วก็ที่
นะฮะสมองต้องดีนะครับอืม
และที่สำคัญคืออาจารย์ต่ายเนี่ยแนะไว้วิธีหนึ่งคือกลยุทธ์ถ้าคุณไม่มั่นใจลูกตบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ควรกัน นะครับเพราะว่าสิ่งที่เห็นว่าคือน้องแอมเนี่ยนะครับพยายามที่จะ
ใช่
เล่นในเชิงเกมกันเหมือนกันนะครับกับ
ใช่ครับ
อึ้งอันยี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ทางนักกีฬาของ ฮ่องกงเนี่ยแชมป์โลกเนี่ยสองสมัยเนี่ยก็เป๋เหมือนกันนะครับเพราะว่าโดนโดนอยู่เนี่ยไม่ตบฮะ
อืม อ่า <laughs> ใช่ตัวเหน็บเลยนะ
เพราะ ใช่เพราะ
นี่นี่ก็เป็นตัวเหน็บแต่โดนเหน็บกว่า
เพราะมีจังหวะลูกหนึ่งหลุมกลางนะครับจุดน้ำเงินเนี่ย
ครับ
น้องแอมตบได้แต่น้องแอมเล่นวางสนุก
ครับ
เลือกเล่นที่วางสนุกมากกว่านะครับนั่นก็คือเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ทำให้แอมนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เหรียญทองในเอเชียนอินดอร์มาเชียลอาร์ตเกมครั้งที่สี่ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ครั้งนี้ครับ
นี่แหละ ครับผม ใช่ ครับ ครับผมอายุสิบเก้าปีเท่านั้นนะฮะก็ฝึกกันไว้ดีๆนะครับเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยใครที่อยากจะฝึกสนุกเกอร์ครับแล้วท่านจะรู้เลยว่า basic ตั้งแต่ต้นในการเล่นสนุกเกอร์
ครับ
เกิดขึ้นด้วยการแทงยังไงช่วงหน้าอย่าพลาดกับเทคนิคโดยอาจารย์ต่ายพิจิตรครับ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย